I
สวัสดีค่ะ
วัน
นี้ฝรั่งก็จะมาต้มข่าไก่นะคะทุกคน เมนูค่ะต้มข่าไก่นะคะ เขาก็ได้เตรียมอ่า เตรียมพร้อมนะคะทุกคนจ๋ามีข่าตะไคร้อืมใบมะกรูดนะทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมแล้ว อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะทุกคน แล้วก็จะตามด้วยเห็ดแล้วก็ อร่อยโคโคนัทเนาะ มะพร้าวนะกะทิ อ่า นางก็จะหุงข้าวด้วยนะคะทุกคนขาวันนี้เนาะเออ เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาชมต่อนะคะทุกคนจ๋าตอนนี้เขา กำลังเตรียมเนาะทุกคน เตรียมที่จะทำนะทุกคนจ๋า ตามมาชมนะคะเพื่อนๆตอนนี้ ตอนนี้ฝรั่งก็เอาไก่มาคั่วนะคะทุกคนจ๋า หรือว่ารวนให้สุกนะทุกคน เขาจะทำไม่เหมือนอ่า <laughs> ป้านุชเนาะป้านุชจะไม่ทำแบบเขานะทุกคนแต่เขาจะทำไก่ให้สุกก่อนเลยทุกคนค่ะถึงจะเอาไปต้มเนาะทุกคน เออ สูตรของเขาสูตรใครก็สูตรมันนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปให้ดูชมต่อนะคะทุกคนตอนเวลาทานเนาะ ตามมาจ้าตามมาจ้า ตอนนี้ต้มข่าไก่ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ กำลังเดือดเลยเนาะทุกคน เดือด ก็ปิดไฟเลยนะคะทุกคนค่ะ สุกแล้วจ้า ตามมา ตามมาทานอาหารด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้ต้มข่าไก่นะคะทุกคนค่ะฝรั่งมาทำเมนูต้มข่าไก่เนาะ ตามมาจ้าตามมาจ้าทุกคนค่ะ มาทานอาหารกับป้านุชนะคะ ดูนะคะทุกคนเขาทำไม่เหมือนเราเนาะอืม ฝรั่งก็จะเอาไก่ไปคั่วก่อนนะคะทุกคนค่ะคั่วให้สุกแล้วก็จะเอามาต้มเนาะ เออทำไม่เหมือนกัน ทำคนละอย่างแต่ว่าต้มข่าไก่เหมือนกันนะทุกคน ดูนะนะ มาจ้ามาจ้าเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาต้มข่าไก่เนาะฝรั่งทำอาหารเองนะทุกคนจ๋าดูนะ เนื้อไก่คงจะยุ่ยน่าดูเลยเนาะ รวนแล้วก็มาต้มนะคะเพื่อนๆ ของป้านุชก็มีผัด ผัดเผ็ดเห็ดของเมื่อวานเนาะทุกคนขาแล้วก็มีต้มข่าไก่ด้วยนะ มาทานข้าวกับป้านุชนะคะเพื่อนๆจ๋า ตามมานะคะทุกคน อ่า ป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.